ปราการหลังทีมชาติ Italy คนหนึ่งครับที่อาจจะไม่ได้มีเทคนิคแพรวๆหรือว่าได้รับการยกย่องมากนักครับแต่ว่าเขาคือ หนึ่งในคีย์แมนสำคัญนะครับในชุดแชมป์โลกปี สองพันหก ครับแนวรับจอมเถื่อนที่มีเพียงแค่ขาวกับดำในชีวิตครับ นั่นคือมาโก มาเตรัซซี่ครับ
Main Stand Podcast Sport Exploring เรื่องราวกีฬาที่มีมากกว่าผลการแข่งขัน
ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมาเตรัซซี่เนี่ยเริ่มต้นด้วยการเป็น นักฟุตบอลฝึกหัดของลาซิโอครับแต่ว่าไม่ได้เบียดขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ได้นะครับเพราะว่าโอ้โหการต่อสู้เยอะแยะมากมายครับเขาจึงไปแจ้งเกิดกับเปรูจาครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะในยุคที่เปรูจายังอยู่ในเซเรียบีนะฮะลีกรองอยู่ครับแล้วก็กลายเป็นกำลังสำคัญครับค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาจนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ย เป็นตัวกุญแจสำคัญเลยครับที่ทำให้เปรูจาเนี่ยเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่เซเรียอาได้สำเร็จครับ พอแจ้งเกิดจากตรงนั้นนะครับกลายเป็นว่าเขา โด่งดังและก็เนื้อหอมพอสมควรครับด้วยรูปร่างที่สูงโปร่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรนะฮะด้วยวิธีการที่มันดู เฉียบขาดดุดันกล้าวแกร่งเหลือเกินครับหลายๆทีมยักษ์ใหญ่ในเซเรียอาเนี่ยสนใจอย่างมากครับเพียงแต่ว่าเปรูจาดูเหมือนจะ ไม่ค่อย คล้อยตามเท่าไหร่ที่จะปล่อยมาเตรัซซี่ให้กับคู่แข่งนะฮะ สุดท้ายเนี่ยทีมที่ได้รับแจ็คพอตก็คือเอเวอร์ตันครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ครับเป็นหนึ่งฤดูกาลที่มาเตรัซซี่ย้ายมาหากินอยู่ในพรีเมียร์ลีกครับซึ่งหลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับว่าครั้งนั้นเนี่ยเขาเคยโลดเล่นอยู่ในสีเสื้อของเอเวอร์ตันด้วยนะครับวอลเตอร์สมิธนะครับกุนซือของทอฟฟี่สีน้ำเงินในยุคนั้นเนี่ยยอมรับเลยครับว่าเฮ้ย มันอาจจะเป็นเรื่องของโชคของดวงเหมือนกันครับที่ได้ตัวมาเตรัซซี่มาร่วมทัพครับเพราะว่าเปรูจาเนี่ยปัดข้อเสนอของบรรดาทีมคู่แข่งในสนามทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ปล่อยให้กับทีมต่างแดนนั่นคือเอเวอร์ตันเข้ามานะฮะเพียงแต่ว่าชีวิตในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ มาเตรัซซี่ในวัยตอนนั้นเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่ได้เก๋าพอหรือนิ่งพอที่จะประสบสำเร็จได้ครับจริงๆเขาลงเล่นไปพอสมควรนะครับยี่สิบเจ็ดนัดครับให้กับเอเวอร์ตันครับ ทำไปหนึ่งประตูนะฮะ แต่สิ่งที่มันถูกจดจำมากกว่านั้นคือการได้รับใบแดงถึงสามใบครับในหนึ่งฤดูกาลโอ้เรียกว่าโทษแบนเนี่ย ยับกระจายนะฮะ หลังจากที่ ให้สัมภาษณ์ไปเร็วๆนี้นะฮะเขายังบอกว่าโอ้โหตอนนั้นดูไม่ค่อยได้รับความยุติธรรมเท่าไหร่ จากสามใบแดงที่เขาได้รับนะฮะเขายืนยันเลยครับว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องมีหนึ่งครั้งที่เขารู้สึกว่ามันมันรุนแรงเกินไปที่โดนไล่ออกนะนั่นเป็นเหตุผลครับที่ทำให้เขาอาจจะไม่ได้ถูกจดจำมากนักนะฮะ สุดท้ายแล้วมาเตรัซซี่ต้อง ยอมถอยฉากออกมาครับเพื่อจะย้ายกลับไปสู่บ้านเกิดแล้วก็เป็นทีมเก่าของเขานั่นแหละครับเปรูจาครับที่เซ้งตัวกลับไปใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะฮะ พอกลับมาก็ต้องพยายามเริ่มต้นกันใหม่นะฮะต่อสู้กันใหม่นะ แต่ด้วยความมุทะลุดุดันที่เราเห็นเป็นภาพประจำอยู่แล้วนะครับมาเตรัซซี่ก็กลับมา เป็นกำลังสำคัญให้กับเปรูจาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ก้าวขึ้นไป พาทีมโลดแล่นอยู่ในลีกสูงสุดได้อย่างสวยงามมากๆนะฮะ จนกระทั่งปี สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง นะครับครั้งนั้นเนี่ย อินเตอร์มิลานนะฮะลงทุนมากถึงสิบล้านยูโรครับเพื่อจะดึงตัวเขาไปร่วมทีมนะครับ แล้วก็เป็นการย้ายทีมครั้งสำคัญเลยครับที่ทำให้ เขาแจ้งเกิดอยู่ในแวดวงฟุตบอลของ Italy จริงๆแล้วเนี่ยฮะเอกลักษณ์ความโดดเด่นของมาเตรัซซี่เรารู้อยู่แล้วครับว่าคือความดุดันก้าวร้าวนะฮะแต่ภาพที่มันชัดเจนเนี่ยก็คือตอนที่อยู่กับอินเตอร์มิลานนี่แหละครับ เรียกได้ว่า ถ้าเรามองว่าเกมฟุตบอลเป็น เกมแห่งการปะทะกันนะครับมาเตรัซซี่คือคือตัวแทนของกลุ่มนักเตะเหล่านั้น ที่สำคัญคือมันเป็นตัวแทนที่มันแบบเด่นชัดเหลือเกิน ทุกการกระทำปะทะจากด้านหลังเสียบสกัดเตะบอลทั้งลูกทั้งคนนะครับอัดมาหมดแล้วแม้กระทั่งแบบลูกปุกติกลูกแบบติดของแถมนะฮะตีศอกตีเข่านะฮะ ถีบหรือแม้กระทั่งจระเข้ฟาดหางนะฮะ มาทั้งหมดครับมีให้เห็นทั้งหมดครับ บางทีหลายๆคนอาจจะงงว่านี่เรื่องของนักฟุตบอลหรือว่านักมวยกันเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันเป็นแบบนั้นครับเป็นแบบนั้นจริงๆครับซึ่ง ถามว่ามันมันมันผิดไหมนะครับเอาเข้าจริงๆแล้วนักฟุตบอลในโลกของเราเนี่ยมันมีหลากหลายประเภทครับมันอาจจะมีเรื่องของกลุ่มที่เทคนิคแพรวๆพรสวรรค์สูงส่งทักษะยอดเยี่ยม แต่ว่า จำคำกล่าวของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันได้ไหมครับเขาบอกว่าในทีมฟุตบอลหนึ่งทีมเนี่ยฮะ สิ่งที่คุณต้องมีคือ นักเปียโนสามคน และอีกแปดคนคือเด็กยกเปียโนครับ มาเตรัซซี่คือกลุ่มที่จะเป็นเด็กยกเปียโนคือคนที่พร้อมที่จะทำงานสกปรกคนที่พร้อมที่จะทำงานหนักคนที่พร้อมที่จะต้องใช้แรงงานมากกว่าพรสวรรค์ มันจะทำให้ทีมฟุตบอลขับเคลื่อนไปได้ นั่นคือสิ่งที่เขา มุ่งมั่นและไม่เคย ไม่เคยบิดพริ้วต่อความรู้สึกของตัวเอง แสดงความชัดเจนมาโดยตลอด และตรงนี้แหละครับ มันก็ค่อยๆเพิ่มระดับขึ้นไป แม้ว่าสไตล์การเล่นมันอาจจะดูไม่ค่อยถูกใจ หรือมันดูแบบ ดูโหดร้ายนะฮะ แต่ในผลงานโดยรวมแล้วเนี่ย มาเตรัซซี่ก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยม มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ในปี สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง นะฮะ เขายิงไปถึง สิบสอง ประตูจาก สามสิบ นัด เป็นสถิติของกองหลังที่ทำประตูได้มากที่สุดในหนึ่งฤดูกาลนะครับ ทำลายสถิติของคนเก่าก็คือดานิเอล พาซาเรล่า อดีตกัปตันทีมชาติอาร์เจนตินา นะฮะ ที่เคยเล่นในสนามเมื่อปี แปดห้าแปดหก ครั้งนั้นเนี่ยพาซาเรล่าทำไป สิบเอ็ด ประตู ตอนนั้นน่ะอยู่ในทีมของอินเตอร์มิลาน ต่อเนื่องครับว่าไอ้ความดุดันตรงนี้เนี่ยฮะ นอกจากว่าสไตล์การเล่นที่มันดูโหดร้าย ดูดูกร้าวแกร่งเกินขอบเขตแล้ว มันมีอะไรเพิ่มเติมอีก ก็ต้องย้อนกลับไปในปี สองพันหก นั่นแหละครับ นั่นคือภาพจำที่ คนทั้งโลกน่าจะไม่มีวันลืมครับ ซีนิน ซีดานเอาหัวโขกมาเตรัซซี่ ในช่วงต่อเวลาพิเศษ แล้วก็ซีดานก็โดนใบแดงไล่ออกสนาม เป็นการจบอาชีพการค้าแข้งของซีดานแบบอย่างเจ็บปวดรวดร้าวของแฟนบอลทั่วโลก ความรู้สึกก็คือแบบ นักเตะอย่างซีดานเนี่ยนะฮะ คนที่เป็นจอมทัพ คนที่เป็นแบบขวัญใจฮีโร่ของใครหลายคน มันควรจะต้องมีจุดจบหรือบทจบของชีวิตของชีวิตการค้าแข้งเนี่ยสวยงามกว่านี้ ปรากฏว่าไปเจอลูกยั่วลูก เย้ายวนของมาเตรัซซี่เข้าไป หลงเหลี่ยมเลยครับ เขาถึงบอกครับว่าอีกหนึ่ง skill ที่มันแบบ เป็นเรื่องที่มันน่าจดจำของมาเตรัซซี่คือคำพูดนี่แหละครับ คำพูดนี่แหละ ที่ทำให้ทุกคนแบบ จำไม่ได้ มาเตรัซซี่ยอมรับครับว่า คำพูดวันนั้นเนี่ยมันดูรุนแรงเกินขอบเขต แต่ไม่ใช่ว่าการไป พูดใส่ร้ายคุณแม่ของซีดานอย่างที่หลายๆสื่อเคยรายงานนะเขายอมรับครับว่าเป็นคำพูดที่เลวร้ายมาก แต่พูดถึงน้องสาว ของซีดาน เพราะว่าเขาเนี่ยชีวิตของเขาเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่คุณแม่เสียชีวิตตั้งแต่เด็กๆ เพราะฉะนั้นเขาไม่มีทางแตะต้องบุพการีแน่นอน แต่ถามว่ารู้สึกผิดไหม มาเตรัซซี่บอกไม่ฮะ ถ้าให้เลือกทำอีกก็ต้องทำ เพราะมันทำให้ผลประโยชน์โดยรวมเนี่ยตกไปอยู่ที่ทีมชาติ Italy แล้วทำให้ Italy เล่นได้ง่ายขึ้นจริงๆนะฮะ เล่นได้ง่ายขึ้นจริงๆ ไม่ต้องพะวงในเกมรุกหรือเกมสวนกลับที่บอลมาอยู่ที่ซีดาน สุดท้าย Italy ก็คว้าแชมป์โลกได้
Gol! Gol! E allora diciamolo tutti insieme! Tutti insieme! Quante Volte siamo campioni del mondo! Campioni del mondo! Campioni del mondo!
Materazzi เนี่ยพูดแบบเสียดสีแบบเจ็บแสบบอกว่าเขารักซีดานมากรักซีดานจริงๆไม่ใช่ว่าซีดานเล่นฟุตบอลเก่งนะ แต่เป็นเพราะว่าซีดานเนี่ยทำให้ Italy ได้แชมป์โลกในปี สองพันหก เจ็บปวดมากครับอีกหลายๆคำพูดครับที่มันออกมาแล้วแบบไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่มีอยู่ครั้งหนึ่งครับตอนนั้นเนี่ยเขาเล่นให้กับอินเตอร์มิลานครับ แล้วก็นัดสุดท้ายเจอกับลาซิโอนะฮะ ปรากฏว่าอินเตอร์มิลานแพ้ แล้วทำให้ทีมยูเวนตุสเนี่ยคว้าแชมป์ในบั้นปลาย นะจบเกมเนี่ยโอ้โหมาเตรัซซี่แบบเดือดดาลมาก เดือดดาลมากเข้าไปพูด ต่อว่าใส่อเลสซานโดรเนสตาครับอาจจะไม่เชิงต่อว่าครับเพียงแต่ว่าอารมณ์มันคุกรุ่น เข้าไป พูดต่อหน้าแล้วว่า คือถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆนะอย่าลืมนะ กูเคยทำให้มึงเป็นแชมป์ คือย้อนกลับไปสมัยที่อยู่กับเปรูจาครับครั้งนั้นเนี่ย เขาลงเล่นแล้วนัดสุดท้ายเนี่ยเอาชนะยูเวนตุสได้และทำให้ทางลาซิโอเนี่ยคว้าแชมป์ในบั้นปลายปี สองพัน ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้มีเหตุผลที่ไปพูดนะเนสต้าก็ยังงงๆว่า มาพูดทำไมนะแต่ด้วยอารมณ์ที่มันแบบฉุนเฉียว เลยไปแบบพูดใส่หน้าเพื่อความสะใจหรือการแบบทำร้ายคู่แข่ง ในสนามนะสลาตัน อิบราฮิโมวิชครับเป็นหนึ่งคนที่เจอผลกระทบโดยตรงสมัยนั้นสลาตันอยู่กับยูเวนตุสครับแล้วลงสนามเจอกับอินเตอร์มิลานเขาโดนมาเตรัซซี่เนี่ยอัดเข้าไปจนแบบ เล่นต่อไม่ไหว โดนหามออกเปลี่ยนตัวออกไปเก็บความแค้นไว้ตรงนั้นครับแม้ทั้งตอนย้ายมาอยู่กับอินเตอร์อยู่ทีมเดียวกันนะฮะก็ยังมีตะขิดตะขวงใจอยู่บ้าง หลังจากนั้นสลาตันย้ายไปบาร์เซโลนาแล้วกลับมาที่มิลานอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ครับปี สองพันสิบเอ็ด มันเป็นเกมดาร์บี้แมตช์ แล้วสลาตันแบบรอคอยวันนี้มันนานมากครับสี่ปีครับที่เขารอมา ครึ่งหลังสบโอกาสจังหวะแบบเหมาะเจาะมาก กระโดดเทควันโดใส่เลยฮะปัง มาเตรัซซี่โดนหามออกเหมือนกัน นะฮะเพื่อนร่วมทีมเข้ามาถามอย่างเช่น ซันโกวิชเข้ามาถามบอกเฮ้ย สลาตันนายทำอย่างนี้ได้ไงวะรุนแรงมากหนักหน่วงเกินไปหรือเปล่า สลาตันบอกโอ้โหเพื่อนฉันรอเวลานี้มาสี่ปีแล้ว ถ้ามันมีโอกาสจังหวะแบบนี้ทำไมถึงจะไม่ทำ คือโกรธแค้นมากโกรธแค้นจริงๆแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่เล่ามาเนี่ย มันเป็นวีรกรรมที่ ที่เป็นสไตล์อันเป็นเอกลักษณ์และความชัดเจนอย่างที่เราบอกครับว่าถ้ามันไม่ขาวก็ดำไปเลย แต่ในอีกมุมนึงนะครับถ้าเราว่ากันในฐานะที่การเป็นนักฟุตบอลนะครับการที่ยืนระยะอยู่ได้เนี่ย นับสิบปีเนี่ย มาเตรัซซี่ต้องมีอะไรบางอย่างที่ มันเป็นข้อดีนะฮะ หลายคนยอมรับครับเพื่อนร่วมทีมอย่างมาโกเนกรีนะฮะที่เคยอยู่กับ มาเตรัซซี่ตอนเล่นให้กับทางเปรูจา ยอมรับเลยครับว่าโอ้โห คือถ้าวัดกันในเรื่องของฝีเท้าเรื่องของฟุตบอลจริงๆเนี่ย คนนี้นี่เกิดมาเพื่อเป็นกองหลังที่ทำลายล้างจริงๆแล้วแข็งแกร่งแข็งแกร่งยันกระทั่งสนามซ้อม ถ้าวันไหนเขาถูก แบ่งฝั่งแล้วอยู่ทีมเดียวกับ มาเตรัซซี่เนี่ยเขาจะแบบรู้สึกแบบ เครียดมาก เพราะว่าถ้าทำอะไรผิดพลาดไปเนี่ย จะโดนไอ้หมอเนี่ยวิ่งเข้ามาตวาดใส่แน่ๆ เอาจริงเอาจังมาก แข็งกร้าวดุดันเข้มแข็งมากนะฮะ อีกคนหนึ่งที่ ออกมาพูดก็คืออีวานซาโมราโน่ครับ กองหน้าทีมชาติชิลีสมัยเล่นอยู่กับอินเตอร์มิลานด้วยกันบอกโอ้โห คือ ซาโมราโน่ถึงขั้นบอกว่าโชคดีเป็นของเขามากที่ได้อยู่ทีมเดียวกัน ถ้าไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ไอคนเนี้ยจะเป็นกองหลังที่ เขาจะเจองานหนักแน่ๆ เพราะมันใส่ทุกอย่าง ทำทุกอย่างเพื่อทีมแม้ว่ามันจะดำหรือขาวก็ตามแต่ ทำทุกอย่างเพื่อทีมตุกติกเล่นนอกเกมเสียบสกัดรุนแรงเอาให้อยู่ถ้าทีมรอดพ้นจากการเสียประตูได้ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ทีมได้รับชัยชนะมันก็เป็นบทพิสูจน์หนึ่งอย่างครับว่า ตลอดสิบปีในชุดของอินเตอร์มิลานเนี่ยนะครับมาเตรัซซี่คือตัวหลักอย่างแท้จริง นะครับคว้ามาสิบหก trophy นะครับแล้วก็เป็นแชมป์ยุโรป treble แชมป์ในปี สองพันสิบ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญของโชเซ่ มูรินโญ่ แน่นอนครับเราคงไม่ลืมในการเป็นแชมป์โลกด้วยของ Italy เมื่อปี สองพันหก ระยะเวลาตรงนั้นครับ สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสิบเอ็ด นะฮะในการอยู่ในสีเสื้อของอินเตอร์มิลาน แม้ว่า สังคมภายนอกหรือโลกภายนอกต่างๆจะมองว่าเขาเป็น นักเตะที่เลวร้ายทำอะไรไม่รู้จักคิด เล่นโหดนะครับไม่รู้จักกติกามารยาทคือทำทุกอย่างที่ที่มันจะ ทำให้ทีมได้ผลประโยชน์เขาทำหมดเลย แต่ถ้ามองด้วยความเป็นธรรมจริงๆนะฮะด้วยความเป็นกลางจริงๆนะครับอย่างน้อยสิ่งที่มาเตรัซซี่ทำไว้นะครับ มันก็บ่งบอกถึงอุปนิสัยหรือเอกลักษณ์ของตัวเองครับว่า มันสามารถจะแสดงความเป็นตัวตนของตัวเองต่อโลกภายนอกได้อย่างไรถ้า คุณแบบครึ่งๆกลางๆไม่มีความโดดเด่นทางใดทางหนึ่งนะฮะมันอาจจะเป็นขาวหรือดำอีกเรื่องหนึ่งแต่สิ่งที่มันชัดเจนคือเขายังคงอยู่ แล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนสไตล์การเล่น ไม่เคย ทำให้บุคลิก อันโดดเด่นตรงนี้มันหายไป ซึ่งมาโก มาเตรัซซี่ก็ คงจะยินดีที่ยืนอยู่ตรงนั้นโดยที่ไม่ต้องไปสนใจเรื่องราวต่างๆว่ามันจะขาวหรือดำว่ามันจะบวกหรือลบแต่ชีวิตของเขา พร้อมที่จะบวกทุกคนเหมือนกันนี่แหละครับเรื่องราวของ นักฟุตบอลคนหนึ่งนะครับมาโก มาเตรัซซี่เอาเยี่ยงได้แต่อย่าเอาอย่างนะครับ โอเคครับ ทั้งหมดนี้ครับ Main Stand Podcast ของเรานะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ทุกช่องทางของเราครับพิมพ์คำว่า Main Stand ครับลงไปใน การ search ทุกอย่างนะครับ ทั้ง เพจ Facebook Instagram Twitter นะครับ YouTube นะครับในช่องทางที่เราเผยแพร่ รวมถึงถ้าเป็น Podcast เนี่ยทั้ง SoundCloud นะครับ Spotify นะครับ Apple iTunes มีครบหมดเลยนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะฮะรวมถึงกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast กดติดตามและกด Follow Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหวของ Main Stand ขอบคุณและสวัสดีครับ